ดรุณพเนจรท่องยุทธภพยอดยุทธไร้เทียมทานให้เสียงภาษาไทยโดยทีมพากย์มาสเตอร์สตูดิโอ ตอนที่3อดทนอีกหน่อยนะ อีกไม่นานก็จะเจอโรงหมอแล้ว
ไม่เอานะแม่นาง ไม่งั้นท่านดูผ้าเถอะขายมาขายกลับไม่โกง
เอ๊ะ
ฮวาเสี่ยวฮวา
จอมยุทธทั้งสองซื้อหนังสือไหม ชายคนรักตามครรลองของนางคณิกาในหอโคมเขียวตกลงเป็นใครแน่ยวนยางแห่งยุทธภพกลายเป็นศัตรู สรุปแล้วจะเป็นแบบไหน มีแค่ท่านคิดไม่ถึง ไม่มีสิ่งที่ข้าเขียนไม่ได้ บทละครได้เปิดประสบการณ์กับยุทธภพที่แตกต่างออกไป
ไม่สนใจ
เอ๊ะ หยุดเลยนะ อย่างน้อยก็ซื้อหน่อยสิค่าราคาเที่ยงธรรมไม่หลอกลวงคนชราและทารก เล่มละ3อีแปะ10อีแปะได้3เล่ม
อย่ามาขวางเรารีบเดินทางกันอยู่ไป
ช้าก่อนสิข้าจะเอาฉากของพวกท่านสองคนเขียนเข้าไปในบทละครข้าสร้างชื่อเสียงให้
เรื่องพิสดารสะเทือนฟ้า
บทละครหนึ่งเล่มก็สามารถปลุกปั่นคนสองคนให้โด่งดังได้หรือว่าท่านเป็นคนของหอปายเซียว
เฮ้จอมยุทธน้อยท่านนี้ช่างตาแหลมเพียงแต่ตอนนี้ข้ายังไม่ใช่หรอกแต่ว่าช้าเร็วข้าก็ต้องเข้าหอไปเซียว
หากเจ้าเก่งแบบนั้นจริงตอนนี้เจ้าก็ควรบอกพวกเราโรงหมออยู่ที่ไหน
โรงหมอเหรอ
เว่ยกุย
หรือว่าจอมยุทธน้อยท่านนี้ไม่สบาย ข้าดูหน่อย ข้าไม่ใช่แค่เขียนบทละครเป็นนะยังรู้วิชาแพทย์อยู่บ้างข้าดูหน่อยนะ จอมยุทธน้อยท่านนี้ช่างเกิดมารูปงามหล่อเหลาจริงๆ
โรงหมออยู่ไหนกันแน่
อ๋อ จอมยุทธน้อยเขาต้องพิษเย็น โรงหมอทั่วไปไม่มีหนทางรักษาได้หรอกเพียงแต่ ข้าก็พอมีวิธีอยู่บ้าง
เจ้ามีวิธียังไม่รีบช่วยคนอีก
ข้างหน้าน่ะ มี ไม่สิ5 ตำลึง
5 ตำลึงเหรอ ทำไมเจ้าไม่ปล้นเอาซะเลยล่ะ
ข้าเห็นแก่ที่จอมยุทธน้อยท่านนี้หน้าตาหล่อเหลาถึงได้บอกว่า5 ตำลึงถ้าไม่งั้น10 ตำลึงไปแล้ว
เจ้า
จริงรถก็หนำแล้วเนี่ย
ข้า
หยกพกนี่ดูแล้วไม่เลว
ทรัพย์สินในครอบครัวข้าอยู่นี่หมดแล้วเจ้าว่าพอไหม
ก็ได้ในเมื่อมีวาสนากับจอมยุทธน้อยทั้งสองก็เอาเท่านี้แล้วกัน
เว่ยกุยหยกพกชิ้นนี้เจ้าเก็บไว้ให้ดี
ขอบคุณสหายเลยที่ดูแลหยกพกชิ้นนี้เอามาค้ำประกันทั้งหมด
ข้าเป็นพี่ใหญ่เจ้านะเรื่องเล็ก
อุ๊ยน่าสนใจจดบทแป๊บ
งั้นเจ้าเก็บรักษาแทนข้าไว้ก่อน
ก็ได้ งั้นข้าเก็บรักษาไว้แทนเจ้าไว้เจ้ามีเงินแล้วค่อยให้ข้า นำทางไปสิ
อ๋อลืมเลย ทางตะวันออกเฉียงใต้มีอยู่ที่หนึ่งชื่อหมู่บ้านเฉียนคุนมีหญ้าแสงวสันต์ใช้รักษาพิษเย็นได้ ข้าว่าจอมยุทธน้อยผู้นี้สีหน้าย่ำแย่ลงเรื่อยๆพิษเย็นเกรงว่าจะกระจายไปทั่วร่างแล้ว
ไม่นึกเลยว่าเจ้าพอมีวิชาแพทย์อยู่บ้างไม่ทราบมาจากสำนักใด
ข้าน้อยฮวาเสี่ยวฮวาก่อนหน้านี้เรียนวิชาแพทย์จากอาจารย์ตอนหลังความรู้ไม่แตกฉานเลยละทิ้งการแพทย์หันสู่วรรณกรรมปกติจะเขียนบทละครเล็กๆไม่ทราบว่าท่านจอมยุทธน้อยคือ
ข้ามาจากป้อมสกุลเหลยเหลยหลิงเจ๋อ
อ๋อ แล้วสุดหล่อคนนี้คือ
เว่ยกุย เว่ยจะคำว่าใช้ได้ กุยจะคำว่าหวนกลับในคืนหิมะพรม
โอ้
หมู่บ้านเฉียนคุน
ปลาสลิดจ้า
ของเล่นไหมจ้าอย่าเป็นแต่ของเล่นของคนอื่น
ปลาสลิดทุกบ่อ
ลองซื้อของเล่นบ้าง
น่าดูนะเนี่ย <chuckles>
บ่อไหนก็เป็นปลาสลิดจ้
เชิญเลย
อย่าง
า
เชิญเลย
นี้ลูกค้าต้องเยอะแน่
นายท่านเอาปลาสักตัว
ดู
เลย
ไหม
ก่อนได้
อุ๊ยข้าชอบถูกใจข้าเม็ดแตงถั่ว
ขายไม่แพง
ของใหม่ๆเลยจ้า
ลิสงเม็ดแตงถั่วลิสงจ้า
ลองดูก่อนได้ นะฮะ
แทะเพลินเลยนะจ้ามาดูกันจ้า
มามามาเข้ามาดูเนื้อหมูสดใหม่จ้ะ
ยาสมุนไพรน่าจะอยู่ที่บ้านหัวหน้าเผ่า ตรงไปหาเขาเลยแล้วกัน ตรงนั้นน่ะ ไป
เชิญจะเชิญ
หัวหน้าเผ่า
อ๋อ
ผู้ใหญ่บ้านหมู่บ้านเฉียนคุณ
เหมือนพวกเจ้าไม่ใช่คนหมู่บ้านเฉียนคุณใช่ไหม
อ๋อพวกเราเป็น
อ๋อพวกเรามาขอยานะ
อ๋อ จอมยุทธน้อยท่านนี้ดูท่าจะต้องพิษเย็นเข้าพวกเจ้ามาหาข้าเพื่อหาหญ้าแสงวสันต์สินะ
อ่า ใช่แล้ว หวังว่าหัวหน้าเผ่าจะช่วยเหลือ
เฮ้ย หญ้าแสงวสันต์นี้อยู่ภูเขาข้างหลังนี่เองเพียงก่อนหน้านี้ข้าขึ้นเขาเกิดบาดเจ็บที่ขางั้นพวกเจ้าต้องไปหาเองแล้วล่ะ
ได้ ข้ารู้จักรูปร่างหน้าตาของมัน
ดีเขาต้องพิษเย็นหนักมากข้าป้อนน้ำแกงยาให้เขาก่อนมาเทาพิษเย็นเข้ากำกลายพวกเจ้ารีบไปเถอะ
เยี่ยมไปเลย
น้องชาย เจ้าพักอยู่นี่ชั่วคราวไปก่อนนะรอพี่ใหญ่กับพาเสี่ยวฮวาเจอยาสมุนไพรแล้วจะรีบกลับมานะ
ได้
รบกวนผู้อาวุโสแล้ว
รบกวนด้วย
ได้ มาข้าช่วย
ไป
ไป
ค่อยๆช้าๆ
ฮะ ทำไมอยู่ดีๆ ฟ้ามืดแล้วล่ะ ฝนจะตกแล้วใช่หรือเปล่า
เฮ้ยยังไม่ต้องไปสนใจเราหายาสมุนไพรก่อนช่วยเว่ยกุย
อืม
เจ้าสังเกตไหมที่นี่ไม่เหมือนกับเมื่อครู่นี้แล้ว แถมยังแขวนโคมไว้ตั้งเยอะอีกอย่าง สังเกตไหมว่าชาวบ้านหายไปกันหมดเลย
อืม ไม่มีใครเลยสักคน
ใช่ คนหายไปไหนกันหมด
เอ๊ะ พวกเขาอยู่ตรงนั้น
ทำไมพวกเขาถึงหน้าซีดขาวกันแบบนี้ เนี่ย พวกเจ้าทำอะไรกันอยู่นะ หนีเร็ว ว่าเสี่ยววาจะรีบหนีเร็ว ว่าเสี่ยววา รีบหนีสิ
ทำไมพวกเขาไม่ไล่ตามข้าล่ะ
อย่าส่งเสียง จะไปช่วยเว่ยกุยข้าจะล่อพวกเขาออกไป ช่วยด้วย ช่วยด้วย
นี่ท้องฟ้าทำไมอยู่ดีๆก็มืดลงได้
จอมยุทธน้อยคงยังไม่รู้หมู่บ้านเฉียนคุณของข้าตั้งอยู่กลางภูเขาใหญ่ไม่มีช่วงกลางวันกลางคืนพวกเราชินกันหมดแล้ว
หรือว่ากลางวันกลางคืนไม่เป็นเวลาจะมีความเกี่ยวข้องกับนกตัวนั้น
เจ้านั่งชิวๆไปก่อนกินยาโอสถสักถ้วย
ขาที่มีปัญหาของหัวหน้าเผ่าทำไมถึงเปลี่ยนไปแล้วล่ะ ขอบคุณหัวหน้าเผ่า ชานี่
อย่าขัดขืนอีกเลยในชานี้ข้าใส่ผงเอ็นกระดูกลงไป จะได้ทรมานน้อยลง
เจ้าเป็นใครกันแน่ เจ้าจะทำอะไร
ข้าเป็นใครไม่สำคัญแต่ว่าของที่อยู่บนตัวพวกเจ้า สำคัญที่สุด
สหายสองคนของข้าใกล้จะกลับมากันแล้วเจ้าไม่กลัวหรือไง
<laughs> ตอนนี้พวกเขาเองยังเอาตัวไม่รอดพวกเขามาช่วยเจ้าไม่ได้หรอก
พวกเจ้ายังตามมาอีกข้าจะไม่เกรงใจแล้วนะ ช่วยด้วย ช่วยด้วย
<laughs> อยู่ไหน ไม่นึกเลยว่าจะไม่มีเศษกระบี่สะบั้นอัมพรอย่างนั้น ก็มาเป็นหุ่นเชิดของข้าก็แล้วกัน
สหายเย่ มาอยู่นี่ได้ไง
ข้าเดาได้ว่าพวกเจ้ามาที่นี่ตกอยู่ในอันตราย
สหายเย่รีบช่วยข้าเร็ว
เจ้าถอยไปดูข้านะ
สหายเย่ เจ้าลงมือเบาๆหน่อยนะอย่าเอาถึงชีวิตพวกเขา
รู้แล้ว
ไม่นึกเลยว่าสหายเย่จะมีพลังยุทธลึกล้ำเช่นนี้
ไป
สหายเย่ จะว่าชาวบ้านพวกนี้มันเรื่องยังไงกัน
น่าจะถูกควบคุมเอาไว้
งั้นเว่ยกุยจะตกอยู่ในอันตรายหรือเปล่า นก